สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเกม Grand Theft Auto San Andreas Definitive Edition นะครับ กับ EP ที่ 6 ครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มในส่วนของภารกิจหลักนะครับ ผมขอแจ้งนิดนึงหลังจากที่ผมมาลองทำการตัดต่อคลิปเนี่ย cutscene movie บางช่วงบางตอนนะครับ รู้สึกว่ามันจะดูแล้วดำมืดไปสักนิดนึง ตรงนี้เนี่ยผมไปหาข้อมูลมามันเป็นเพราะว่าการ port มาทำเวอร์ชัน Definitive เนี่ย เหมือนเขาจะ port มาไม่ค่อยดีหรือทำไม่ค่อยดีประมาณนี้นะครับ มันเลยทำให้ฉาก movie หรือ cutscene เนี่ยบางตอนอาจจะดูมืดไปสักนิดนึง ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะพยายามปรับแสงให้นะครับ พอดีว่าผมเนี่ยเล่นยาวแล้วก็มาค่อยๆทำการตัดซอยคลิปอีกทีหนึ่งก็เลยทำให้อาจจะไม่ได้ทำการปรับ ภาพตั้งแต่แรกนะครับ ตรงนี้เมื่อผมเล่นกับทีวีเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจหลักกันต่อแล้วก็กันนะครับ
Give me 15, motherfucker.
ฉันได้ 15 แต้มไอ้เพื่อน ยากเดี๋ยวฉันจดก่อนนะแป๊บหนึ่ง
I'll write it down in a second. I ain't gonna pencil whip you fat sucker.
ฉันไม่ได้เอาดินสอ จิ้มตูดแก สักหน่อยแล้วก็ให้ฉันเล่นก่อน
Let me play first.
ด้วยหวัดดีทุกคนหวัด
What's up? What's up, man?
ดีเพื่อนรอบนี้ใครชนะเนี่ย
Who winning? Who you think, huh? Me?
แล้วนายคิด ว่าใครล่ะ
That done. That's game null and void, motherfuckers.
รอบนี้ไม่นับแล้วกัน ไอ้บ้าเอ้ย
So, what kind of guns we working with now?
ฉันก็ถาม อะไรหน่อยว่าพวกเราใช้ ปืนแบบไหนกัน
One time came through, raided the spot.
ครั้งนั้นครั้งเดียวแหละ ตอนที่บุกเข้าไปอ่ะแล้วตอน
We ain't got shit now.
Well, what you gonna do if the Ballas roll through?
นี้พวกเราก็ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วถ้าตอนนี้พวก บาลาดบุกเข้ามาล่ะนายจะใช้
Throw shoes at them?
รองเท้า ขว้างมันกันเหรอเกิดอะไร
Say, what happened to Emmett?
Emmett?
ขึ้นที่เอเมด
<laughs>
ก็เป็นสถานที่ที่พวก แก๊งต่างๆ
Gangs these days got Macs, AKs, and all kind of stuff.
ชอบไปเอาแม็ก AK หรืออะไรประมาณนี้น่ะแหละเอเมดมันเป็นของคน
Emmett, on the other hand, ain't got shit.
อื่นมันไม่ใช่ของเรา
Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us.
เอาล่ะกว่าเราจะกลับมา ยิ่งใหญ่ยังไงเราก็ต้องได้ปะทะกับพวกริ้วล้ออยู่ แล้ว
Emmett, Seville Boulevard family.
เอเมด เป็นของพวกเซวิล บุรวาดนะ
We ain't too close these days, but nonetheless,
แล้วเราก็ไม่ได้สนิทกับเขาแล้ว ด้วย แต่ช่างมันเถอะ
I'll take you to see him.
ฉันจะพานายไปดู
Get ourselves strapped up.
นายจะได้ไม่หลอกตัวเอง
Come on, man.
อีก
Nigga, shake 'em up again.
ตามมาแล้วกัน เอาละครับ หลังจากที่มือเปล่ามานานครับ part นี้เราน่าจะได้ปืนเรียบร้อยครับ ภารกิจตอนนี้ไปกับสโมคครับ ไปที่บ้านของเอเมดครับ แล้วเราก็ต้องเป็นคนขับ รถอีกเช่นเดิมนะครับ
What happened to the family?
เกิด อะไรขึ้นกับพวกแก๊งอะไม่มีใครเป็นมิตรกัน
Where the love at?
Shit happens.
เลยเหรอ มันมีแต่เรื่อง เฮงซวยนะ
Seville wrongs Temple.
เซวิลไม่ ถูกกับเทมเพิล
Temple wrongs Grove.
เทมเพิลไม่ถูกกับกู
Bad blood leads to bad blood.
อลินำพาไปสู่อลิ
If you read the book,
ถ้านายเคยได้อ่านหนังสือ นะ
that's the way of the world, baby.
นั่นเป็น วิถีเป็นไปของโลกเลย เพื่อน
Yeah, you know you gotta keep it real.
อ๋อ แปลว่านายเข้าใจโลกดีเลยเลย สิ
I admire you, Carl.
ฉันชื่นชมนายนะค ราว เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์
You're a leader, a visionary.
ถ้าได้ดีแล้วอย่าลืม
Remember me when you get to the top.
ฉันละกัน นั่งเงียบๆเถอะสโมก
Give it a rest, Smoke. You full of shit.
นายนี่มันบ้าเกินไปแล้ว เอาละคุยจบหรือยังครับเนี่ย ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายแยกข้างหน้า ตรงนี้เหมือนยังมีกลุ่มพรรคพวกเราอยู่นะครับ แต่ว่าประชากรแถวนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นพวกแก๊งซะส่วนใหญ่นะครับ โอเคมาถึงแล้ว
That's my man right there, you know what I'm saying?
คนที่ฉันพูดถึงอยู่ตรงนั้นแล้ว นายคงเข้าใจนะว่าหมายถึงอะไร เอ้ย
Hey! Who shot at me?
ใครยิง ฉัน ต้องการอะไรเจ้าหนูน้อย
What you kids want? Hey,
เฮ้เฮ้ ใจเย็นพวกใจเย็น
Pop, hey, what's happening?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Aren't you Beverly Johnson's boy?
นี่นายเป็นลูกชาย ของเบเวอรี่จอห์นสัน นี่ใช่ถูกต้อง
That's right. Right. Say,
ไบอันใช่ไหม เขาว่าแกตายไปแล้วนี่
ain't you dead? No, Emmett,
ไม่ใช่แอม เมด
the other one, Carl.
ฉันเป็นอีกคนนึงข้าว
Sorry about
เสียใจด้วยนะเรื่องแม่นาย
Beverly. That's why we're here, sir.
นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเรามาที่นี่แหละ
We want to get the people who did it.
พวกเราอยาก จัดการคนที่ทำเรื่องนี้
Well,
พวกนายมาถูกที่ แล้วพวก
you come to the right place. Try anything you like, boy.
เอาละ ดูนี่ซะก่อนพวก โอ
Man, look at this old shit.
้ จัดเต็มจริงๆ แล้วก็ตรงนี้ระบบจะเป็นการสอนเรายิงปืนนะครับเพราะว่าเรายังไม่
Die, little glass baller fool!
เคยใช้ปืนมาก่อน ก็จะสาธิตด้วยครูผู้ฝึกสอนสโมคครับ แล้วก็วิธีการนะครับ กด LT ในการเล็งกด RT ในการยิงครับ
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
โอ้แม่ นายต้องภูมิใจในตัวนายจริงๆเพื่อน แล้วก็ต่อไปเป็นด่านที่2นะครับ ยิงขวดมากกว่าเดิมครับ สาธิตโดยสโมกเหมือนเดิม
Shit, I'm the best there ever was.
เป็น ไงล่ะฉันเก่งที่สุดแล้วตั้งแต่เคยมีมา แล้วก็ถึงตาเราครับ ตรงนี้ระบบจะสอนให้เราทำการเปลี่ยนเลื่อนในส่วนของเป้าได้นะครับ โดยการกด R แต่ว่าผมมีสูตรเล็กน้อยครับ
Yeah, that's real Grove Street style now.
ให้เราทำการ เล็งใหม่อีกหนึ่งรอบครับ มันก็จะฟิกในส่วนของเป้าให้เลยครับ เราก็มาถึงด่านต่อไปครับ ด่านนี้จะมีขวดวางเยอะกว่าเดิมครับ แล้วก็
Cap your ass and your ass.
เราไม่ต้อง ทำการม้วนตัวยิงเหมือนสโม กก็ได้นะครับ
You want some too?
ตรงนี้
Ice cold, baby.
เนี่ยเราแค่ ทำการ
I knew I was the chosen one.
นั่ง ยองๆ แล้วก็ค่อยยิงก็ได้ครับ
Oh, man. Check out Special Agent Big Smoke.
เพราะ ว่า มันจะช่วยทำให้การยิงของเราเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้กด L ครับในการย่อตัวครับ หรือหมอบลงแล้วก็ทำการยิงนะครับ เหลืออีก2ขวดตรงนี้ครับ ก็ใช้สูตรเดิมครับ คลายล็อกเป้าแล้วก็ทำการเล็งอีกหนึ่ง
Oh,
รอบครับก็จะทำให้
you're making me so proud of you.
ล็อกเป้าได้ดีอีกหนึ่งครั้งครับ โอเคมาถึงด่านสุดท้ายครับ คือการยิงในส่วนของฝาถังน้ำมันนะครับ ซึ่งจริงๆเราไม่ต้องเล็งให้โดนก็ได้นะครับ ก็คือเล็งแค่ใกล้ๆมันก็จะทำให้รถระเบิดเลยตามนี้ครับ
Damn, you're a killer, baby.
นายนี่มันนัก ฆ่าเลือดเย็นจริงๆ พวก
Ice cold. But remember something.
แต่จำเอาไว้อย่างหนึ่งนะ
Real strength comes from within, my brother.
ความแข็งแกร่งมันออก มาจากในใจพวก
Listen to the boy.
เชียบ
Yeah, I guess Liberty didn't soften you none, huh?
ฉันคิดว่าเมืองลิเบอร์ ตี้ไม่ได้ทำให้นายอ่อนแอลงใช่ ไหม
Hey, look, let's split.
เอาละได้ เวลาแยกย้ายแล้วแล้วเจอกันใหม่นะเอมเมด
Hey, I see you round, Emmett. I'm 100% behind you, boy.
ฉัน support นาย 100% นะพวก
But remember this, you didn't get them from me.
แต่อย่า บอกใครนะว่าได้ ปืนมาจากฉัน จำเอาไว้ด้วยว่าที่นี่มีปืนตลอดเวลา
And remember this, Emmett is the place for guns. I've always got high-quality merchandise,
ราคาถูกและคุณภาพดี
and I've been proudly serving the community for over 30 years.
ฉัน ภูมิใจที่ได้รับ ใช้ชุมชนแห่งนี้มานานกว่า 30 ปีแล้ว
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
Crazy old fool.
ลุงนี่มันบ้า จริงๆ
Hey, look, you drive, man.
นายขับเหมือนเดิมนะพวก
I seen newer cannons than this strap in the museum.
เหมือนฉันจะเห็น ปืนที่ใหม่กว่านี้ที่เรามีอยู่
Where we going?
นายอยากไป ไหม
Man, I'm real tired, dude.
เฮ้ฉัน เหนื่อยแล้ว
Drop me off at my crib, man.
อยากพักผ่อนแล้วพวก แล้วก็ตอนนี้ระบบขึ้นมาครับ ให้เราพาสโมกกลับบ้านครับ
What's going on, man?
เกิดอะไรขึ้นกับเขาฟะ เนี่ย
Shit seems pretty fucked up.
ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยเต็มเลย
People have to open their eyes and their hearts, CJ.
นายต้องรู้จักลืมตาและเปิดใจบ้างนะซีเจ
What are you talking about?
นี่นายพูดอะไรฟะเนี่ย
I'm talking about the choices all men face, brother.
ฉันกำลังพูดถึงทางเลือกที่ผู้ชายทุกคนต้องเผชิญ
Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
ในบาง ครั้ง พวกเขา อาจจะไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากมาย
At least you still talking shit.
อย่างน้อย นายก็พูดมีเหตุผลนะ
You ain't changed a bit.
นายนี่ไม่เปลี่ยนไปเลย
Who, me?
หมายถึงใครฉัน เหรอ
No, never.
ฉันไม่เคยเปลี่ยนอยู่แล้ว แล้วก็ใกล้จะมาถึงบ้านโอ้เกือบครับ เหมือนภาคนี้เนี่ยจะค่อนข้างล่อแหลมให้เราชนตำรวจมากเลยครับเนี่ยโอเคถึงเรียบร้อยครับจอดเลย แล้วก็เป็น cutscene ครับ
Thanks, CJ.
ขอบใจมากนะซี เจแล้วเจอกัน
I see you around. Later, Smoke.
สโมก แล้วก็ มีโทรศัพท์เข้ามาครับ
Speak.
ว่ามาเลย
I thought you was representing.
ฉันแต่งตั้งนายอีกรอบแล้วใช่ไหม
What?
อะไรนะ
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
อ๋อโทษ ทีฉันหมายถึงนาย กลับเข้ามา แก๊ง Grove Street อีกครั้งแล้ว ใช่ไหม
Already told you I am.
อ๋อใช่นายบอกฉัน แล้วแต่ฉันยังไม่เห็นนายใส่สี
Well, I ain't seen you in your colors yet.
ของพวกเราเลยนะ
You gotta fly a flag, man.
นายต้องมีสัญลักษณ์ของแก๊ง บ้างสิ
Ain't nobody gonna respect you if you ain't represent your hood.
ไม่ งั้นใครจะมาเคารพนายหากแก๊งกลับมาพังงาดอีกครั้งอ๋อเข้าใจแล้วพวก
All right, man. My bad. I just ain't got around to it yet.
ฉันผิดเอง เดี๋ยวฉันจะจัดการเดี๋ยวนี้เลย
There's a Binco around the corner from the gym and gas.
ที่ร้านบิงโก้แถวแถวยิม ในแกนตัน
Go get yourself some green.
นายลองไปเลือกซื้ออะไรที่เป็นสีเขียวก็แล้วกัน และระบบตอนนี้นะครับให้เราไปที่ร้านบิงโก้ครับก็คือเป็นร้านขายเสื้อผ้านั่นเองแล้วก็เลือกซื้อชุดที่เป็นสัญลักษณ์ของ Grove Street นะครับหรือแก๊ง Grove Street ของเรานั่นเองก็คืออะไรก็ได้ครับที่มีสีเขียวตรงนี้เนี่ยเท่าที่ดูรู้สึกว่าจะอยู่ไม่ไกลครับเงินเราก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับมีอยู่600กว่าเหรียญเองโอเคถึงเรียบร้อยครับก็จอดตรง marker สีแดงนี้เลย แล้วก็ระบบบอกให้เราเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้าบิงโก้นะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะ ไม่ได้ซื้ออะไรที่มันเลิศหรูอลังการหรือเท่สักหน่อยครับเพราะว่าต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยมันเป็นร้านที่แบบชนบทครับก็จะมีแฟชั่นที่มันไม่ค่อยเตะตาเท่าไหร่แต่ว่ายังไงเนี่ยขอซื้อแค่
Try on a range in the changing room.
อะไรที่มันเป็นสีเขียวแล้วกันครับตรงนี้เพื่อความรวดเร็วเนี่ยเดี๋ยวผมขอแต่งตัวสักแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งครับ เอาละครับก็ได้ตามนี้นะครับเน้นถูกไว้ก่อนครับแล้วก็หลังจากที่เราแต่งตัวจนพอใจแล้วนะครับให้เราเดินออกจากร้านครับ แล้วก็ภารกิจนะครับจะจบทันทีครับหลังจากที่เราเดินออกจากร้านขายเสื้อผ้านะครับภารกิจนี้จะได้เพียงแค่ชื่อเสียงเพิ่มนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเราได้อาวุธปืนติดตัวมาไว้ด้วยก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับซีรีส์ Grand Theft Auto San Andreas Definitive Edition นะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ